สิ้นสุดทางคู่จิ้น ปุ๊กลุก-ไมค์ สู่เส้นทางรักแท้ 8 ปี เตรียมเข้าประตูวิวาห์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวบันเทิงของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวความรักที่บ่มเพาะมายาวนานถึง 8 ปี ของสองซุปตาขวัญใจมหาชน ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล และไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี ที่วันนี้สถานะของพวกเขาได้เปลี่ยนจากคู่จิ้นในจอ สู่คู่แท้ในชีวิตจริง และกำลังมีข่าวดีที่ทำให้แฟนๆ ลุ้นกันตัวโกง ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีก่อนค่ะ ปุ๊กลุกและไมค์คือคู่พระนางที่เคมีเข้ากันสุดๆ บนหน้าจอ จนสร้างกระแสคู่จิ้น fever แฟนคลับต่างพากันจิกหมอน และเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงนอกจอ ซึ่งความฝันของแฟนๆ ก็กลายเป็นความจริง เมื่อทั้งสองค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ จากเพื่อนร่วมงานมาเป็นคนรู้ใจ และวันนี้ความรักของพวกเขาก็เติบโตอย่างงดงามและมั่นคง จนกลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักต้นแบบของวงการบันเทิง เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ปุ๊กลุกได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือก ยืนยันสถานะความสัมพันธ์กับไมค์ว่า เราเลยคำว่าแฟนไปแล้วค่ะ พร้อมเผยคำพูดสุดเซอร์ไพรส์ว่า ตอนนี้ไมค์คือว่าที่สามีของหนูค่ะ เป็นการตอกย้ำความรักที่แนบแน่นและมั่นคงของทั้งคู่ และที่พีคไปกว่านั้น คือปุ๊กลุกยังแง้มอีกว่า ฝ่ายชายกำลังซุ่มสร้างเรือนหออยู่ ซึ่งแม้ปุ๊กลุกจะบอกว่าเพิ่งมารู้เรื่องนี้พร้อมข่าว แต่การกระทำของไมค์ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริง ที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน และความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตคู่อย่างเต็มตัว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคบกันมานานถึง 8 ปีแล้ว ถึงยังไม่แต่งงานสักที ปุ๊กลุกให้เหตุผลที่น่ารักว่าสำหรับเธอแล้ว ระยะเวลานี้ยังไม่ถือว่านานเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของเธอกับไมค์ยังคงสดใหม่ น่ารัก และเติมเต็มซึ่งกันและกัน ไมค์เป็นได้ทุกอย่างให้เธอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท แฟนที่แสนดี หรือแม้แต่ partner ในชีวิตที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ทางด้านไมค์แกงก็ออกมาเสริมว่า ตอนนี้ยังอยากโฟกัสเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงที่สุดก่อน เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่ แต่เขาก็ได้ทิ้งท้ายคำพูดที่ชวนให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันใจเต้นว่า ไม่เกิน 2 ปีอาจจะได้ยินข่าวดีครับ ซึ่งตรงกับที่ปุ๊กลุกเคยเผยไว้ว่า วางแผนแต่งงานอีกประมาณ 2 ปีข้างหน้าค่ะ นี่เป็นการยืนยันชัดเจนว่า ทั้งคู่มีการวางแผนชีวิตคู่ และอนาคตร่วมกันไว้อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว ความรักของปุ๊กลุกและไมค์ไม่ได้หวือหวาหรือโชว์หวานออกสื่อตลอดเวลา แต่เป็นความรักที่อบอุ่นลึกซึ้งและมั่นคง ที่คอยดูแลกันในทุกโมเมนต์สำคัญ อย่างในวันเกิดของไมค์ ปุ๊กลุกก็มักจะโพสต์ข้อความสุดซึ้งกินใจ พร้อมรูปคู่ที่แสดงถึงความรักและความผูกพันที่แน่นแฟ้น ทำให้เห็นว่าความรักของพวกเขานั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดใดๆ หรือแม้แต่ตอนที่ปุ๊กลุกเคยคุกเข่าขอไมค์แต่งงานในวันเกิดของเธอเอง แม้จะเป็นการเล่นสนุก แต่ก็บ่งบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริง ที่อยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปทั้งชีวิต ซึ่งไมค์ก็ตอบรับด้วยความยินดี พร้อมอวยพรอย่างอบอุ่น และให้เกียรติอย่างมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สร้างรอยยิ้ม แล้วเรียกเสียงเชียร์จากแฟนคลับได้อย่างล้นหลาม นอกเหนือจากเรื่องราวความรักที่กำลังสุกงอมแล้วค่ะ ทั้งคู่ก็ยังคงเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง และสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่เสมอค่ะ ไมค์เองก็กำลังมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง ในฐานะศิลปินเต็มตัว ซึ่งถือเป็นการเปิดมิติใหม่ในเส้นทางอาชีพของเขา และเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำมานาน ส่วนปุ๊กลุกก็ยังคงมีผลงานละครคุณภาพให้แฟนๆ ได้ติดตามอย่างไม่ขาดสาย เรียกได้ว่าทั้งคู่ต่างก็สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันในทุกก้าวของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ต่างก็อยู่เคียงข้างกันเสมอมาอย่างไม่เคยทิ้งกัน เรียกได้ว่าเส้นทางความรักของปุ๊กลุกและไมค์เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่น่าจับตามอง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนค่ะ จากคู่จิ้นในวันวาน สู่คู่จริงที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกัน และกำลังจะก้าวไปสู่สถานะคู่ชีวิตในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ แฟนๆ อย่างเราก็ได้แต่ลุ้นและรอฟังข่าวดีของทั้งคู่กันอย่างใจจดจี้จ่อเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นภาพงานแต่งงานที่สวยงามอลังการของทั้งคู่ ที่รับรองว่าจะต้องเป็นงานใหญ่แห่งปีอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในข่าวบันเทิงครั้งหน้า สวัสดีค่ะ